Break it, break it, break it down.
ก็กล่าวสวัสดีผมก็จะมาสอนวิธีเจอที่ตรงนี้นะ
Break it, break it, break it down.
แล้วที่ผมแล้ว เนี่ยผมก็จะสอนวิธี ก็มานี่นะ ตรงด้านบนนี้เลย แล้วเราก็กดไว้ด้านล่าง
เอ้ย
หรือเราสามารถเรียกอะไรก็ได้อันนี้นะ ผมจะเรียกทำแบบด้านหลัง กดไปที่สีฟ้า
เย้
โหลดช้านะ โอเค แต่แป๊บนึง แล้วเราก็ต้องเลื่อนมา นี่ดูนะเปิด เอาวันนี้ดีกว่าเนาะ
พี่ทิวกดล็อก
ก็
น้ำตาที่พี่ทิวกดล็อกไว้
ทุกคนก็ไปดูได้นะ ทุกคนก็ กดไปที่ตรง บล็อกนี้นะ สี่เหลี่ยมๆนะครับ โอเค ทุกคนก็เลื่อนตรงนี้ ก็เจอ สีอันนี้ใช่ไหม กดไป ใส่ชื่อช่องไปนะแต่ผมนี่เขียนว่าแซนธรรมดานะ ให้ครบหมดเลยให้ครบหมดเลย นะ ครบหมดเลย ถ้าไม่ครบทำไม่ได้ แปลกจังวะ ปกติอันเก่ามันมีแค่3อันแต่วันนี้มัน แต่ว่าปี2020มันมี4อัน มา ถ้าเราทำเสร็จเราไปดูวิดีโอกัน นี่คือ เอาแบบนี้ก็ได้คือทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นมามันนี่จะเป็นข้อแบบ นี่นะ ก็ไปที่โหลดก็อยู่ตรงนี้นะเปิดดูกัน ดูอันที่ผม นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วทุกคนก็กดไปตรงนี้แล้วก็กดไปที่ ตรงเนี้ย นะครับ กดเดี๋ยวกดไปตรงเนี้ยตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแล้วเลยนะ
เสียงอะไรแม่ ฮะ แม่ดูข่าวอะไร
ทุกคนก็กดไปตรงนี้นะ แล้วมันจะมีหน้าหนึ่งที่เป็นเด้งขึ้นมา นั่นแหละ คือทุกคนกดตรงนี้ให้เราตรงนี้เต็มนะ นั่นแหละ ถ้าเต็มปุ๊บมันจะเข้าหน้า ขาวๆแหละ แล้วทุกคน มันจะมีด้านล่างขึ้นมา แล้วทุกคนทำอันนี้เต็มหลอดแล้ว ก็จะทำได้เหมือนผม แต่ว่ามันอาจจะลง TikTok ไม่ได้นะ แต่ของผมมันใช้แอป วางลงนะ แต่ว่ามันจะมีคำเตือนห้ามวางลง แต่ใน YouTube วางได้นะ TikTok ผมทำได้เพราะผมมีพลังไงกดตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีหน้าขาวๆที่ผมบอกไป แล้วก็กดเปิดไปดูวิดีโอได้ นะ นี่คือสายตาของแท้ นะแบบแท้ นี่คือแบบสายตา เพื่อนผมมาแล้วบ๊ายบาย